สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ข่าววันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับมาลีเขมรนะคะ ที่ออกมาว่าคนไทยใจดำไม่ยอมรับเขมร ทหารเขมรเข้ามารักษาในประเทศไทยนั่นแหละเนาะ ที่ตอนนี้มันมีข่าวออกตามสื่อโซเชียลเยอะมากนะคะ ก็คือคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เอามาลงให้ฟังนะคะ ครั้งแรกที่ที่มายเลิฟเจเห็นเนาะ ก็คือนั่งแถลงว่าไทยใจดำไม่มีมนุษยธรรม อ้าว แล้วถามกลับไปที่เขมร ในวันที่คุณถล่มโรงพยาบาลในประเทศไทยนะคะ ตั้งหลายโรงพยาบาลถึงจะเป็นของชุมชนด้วยนะคะ โรงพยาบาลจังหวัดด้วยเนี่ย พนมดงรักเนี่ย คุณเคยคิดไหมล่ะว่าคำว่ามนุษยชนของคุณน่ะ มันมีอยู่ในใจหรือเปล่า คุณเคยคิดถึงประชาชนคนธรรมดาไหม ที่เขาไม่มีอะไรที่จะสู้กับพวกคุณได้เลยเนี่ย คุณยิงถล่มบ้านเรือนของเขา ผู้คนในประเทศไทยที่เป็นประชาชนเนี่ย ตุยไปก็ตั้งหลายคนเนี่ย คุณเคยนึกถึงไหมล่ะว่าคำว่ามนุษยชนมันมีอยู่ในจิตใจของผู้นำของคุณหรือเปล่า บ้านเมืองเราอ่ะ ให้ที่อยู่อาศัยให้งานให้การกับเขมร รักษาฟรีคลอดบุตรฟรี สารพัดที่จะให้ แต่คุณทำกับประเทศไทยแบบนี้เนี่ย คนไทยเขาไม่มีกระจิตกระใจหรอกค่ะ ที่จะว่าโอบกอดพวกคุณไว้เหมือนในอดีตที่ผ่านมา วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว คุณโจมตีเราก่อน เขมรยิงใส่ประเทศไทยก่อน แล้วยิงใส่บ้านเรือนของประชาชน ยิงใส่โรงพยาบาล ยิงใส่เซเว่น ยิงใส่ปั๊มน้ำมันเนี่ย บ้านเรือนประชาชนไม่รู้กี่ร้อยหลังอะนะคะ ถึงจะไม่ถึงร้อย แต่มันก็คือบ้านเรือนของประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบจากการกระทำของเขมรเนี่ย และวันนี้คุณบอกจะส่งทหารที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามารักษาในประเทศไทย เอาแล้วทหารที่อยู่ตามชายแดนน่ะ ขาแข้งขาดน่ะ ตุยไปน่ะ คุณไม่รับผิดชอบเขาเหรอ คุณถึงจะส่งแต่ทหารที่มีนะคะ ยศตำแหน่งเข้ามารักษาพยาบาลในประเทศไทย งั้นก็แสดงว่าเขาไม่เห็นค่าพลทหารที่อยู่ตามชายแดนน่ะสิ ถ้าพูดอย่างนั้นน่ะนะคะ คุณเก็บคนของคุณรักษาที่ประเทศคุณเถอะ แล้ววันนี้คนไทยความรู้สึกของคนไทยที่มีต่อเขมรมันเปลี่ยนไปแล้ว ความรู้สึกของคนไทยที่มีต่อคนเขมรก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน เราใจดีเกิน ใจดีมามากพอแล้ว วันนี้หยุดใจดีกับเขมร ต่างคนต่างอยู่เถอะ คุณอยู่ของคุณเราอยู่ของเรา แล้วอีกอย่างนะคะ ก็จะมีแถลงการณ์นะคะ จากโรงพยาบาลอุบลใช่ไหมคะ ที่บอกด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะคะ ความเห็นอกเห็นใจกัน ด้วยหน้าที่ของคุณหมอไม่สามารถที่จะปฏิเสธ การรักษาผู้ป่วยได้ อันนี้ มายเลิฟ เจ เข้าใจนะ แต่ความรู้สึกของประชาชนหรือความรู้สึกคุณหมอพยาบาลที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุน่ะ ยิงถล่มโรงพยาบาลของเขาขนาดนั้นน่ะนะคะ แทนที่เขาจะได้รักษาผู้ป่วยด้วยแบบมีคุณภาพอ่ะ ต้องอพยพผู้ป่วยกุลาหลขนาดนั้นน่ะ โกลาหลขนาดนั้นน่ะ เขาไม่มีกระจิตกระใจหรอกค่ะ ต่อให้ว่าคำว่ามนุษยชนอยู่ในจิตใจเขา แต่ผลกระทบที่มันกระทบจิตใจพวกเขาอะนะคะ พยาบาลคุณหมอที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะ เขาไม่อยากทำด้วยซ้ำไปนะคะ ในใจเขาน่ะ ไม่อยากจะช่วยเหลือหรอก แต่ด้วยคำว่าหน้าที่ของคุณหมอพยาบาล ไม่สามารถที่จะปฏิเสธผู้ป่วยได้ มันมีมากมายที่จะแถลงการหรือจะปฏิเสธในการที่จะรับคนเหล่านั้นเข้ามา มันมีคำพูดมากมายเลย แถลงการมากมายที่จะไม่ทำให้คนไทยในประเทศเสียความรู้สึก มันมีอีกมากมาย อย่างเช่น ตอนนี้เรายังไม่รับ เพราะว่าจิตใจของประชาชนในประเทศไม่พร้อมจะรับพวกคุณเข้ามา เรากลัวว่าเมื่อคุณเข้ามาแล้ว คุณจะไม่ปลอดภัย หนึ่งตัวอย่างที่สามารถพูดได้เนี่ย เรารู้มนุษยธรรมทุกคนต้องมี แต่บ้านเมืองเราถูกโจมตีจากเขมร และโจมตีพลเรือนของเราเนี่ย ประชาชนคนไทยของเรายังรับไม่ได้ เรากลัวว่าเข้ามาแล้วจะมีปัญหา นี่คือคำปฏิเสธที่แบบสุภาพ ไม่ใช่จะเปิดรับทุกคนเข้ามาด้วยคำว่ามนุษยชนเนี่ย และคนในประเทศความรู้สึกของคนในประเทศ พอรักษามันหายแล้วอ่ะมันกลับไปบ้านมัน มันหันนะคะ กระบอกข้าวหลามมาหาเราอีกเหรอ อย่างนั้นใช่ไหม พอมันรักษาหายมันกลับไป มันก็มาโจมตีประชาชนคนไทยอีกอย่างนั้นหรือ คำแถลงการหรือมีคำพูดมากมายที่เราจะปฏิเสธโดยไม่ได้เสียคำว่ามนุษยชนออกจากตัวเราเลย แล้วคุณ คุณรู้ได้ไงว่า คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ย เขาอยากจะรักษาคนเหล่านั้น ใจเขาเนี่ยมันบอบช้ำ แค่เห็นหน้าตอนนี้ยังไม่อยากจะจะมองเลยไอ้คนเขมรน่ะ เห็นไหม นะคะ อันนี้ ความรู้สึกของคนไทยเนี่ย มันเยอะ มันเยอะมากเลยกับการกระทำของเขมรน่ะ มันไม่ ไม่มีทางที่จะกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วล่ะ ต่อให้ทางรัฐบาลต่อรัฐบาล บอกว่าฟื้นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่จิตใจคนไทยมันคงไม่เหมือนเดิม มันคงไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ นะคะ การกระทำเหล่านั้นของเขาน่ะ มันยั่วยุมาตลอดก่อนมันจะเกิดเหตุนะ คนไทยมองเห็นหมด นะคะ ออกมา ยั่วยุนะคะ ไม่ว่าจะเอาธงชาติไทยไปปู้ยี่ปู้ยำ หรือ นะคะ เอาเงินที่มีรูปของในหลวงเราไปปู้ยี่ปู้ยำ หรือเอา แม่ทัพภาคที่สอง ไปทำพิธีอะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้เราเห็นว่า เขมรมันไม่เคยยึดคำว่ามนุษยชนกับใครเลย นี่แหละค่ะ ความจริงที่เราคนไทยรับรู้ปัจจุบันนี้ แล้วเขมรมันก็ไว้ใจไม่ได้ เขมรมันพูดโกหกตั้งแต่ผู้นำยันประชาชน แล้วอย่างนี้จะให้คนไทยอ้าแขนรับคนเหล่านั้นหรือ มนุษยชนเรามีในจิตใจ ให้เฉพาะคนที่มีกับเรา คนที่ไม่มีกับเรา คุณยังจะอ้าแขนรับเขาเหรอ อันนี้ก็อยู่ที่ประชาชนคนไทยแล้วแหละ จะทำยังไง นะคะ จะต้อนรับอ้าแขนรับ หรือจะถีบส่ง อยู่ที่คนไทย เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ